They tell me about the blue, blue sky and all that I can see, just a yellow lemon tree.
แหมคันนี้ก็เจอบ่อยจริงๆทุกคน รถแก๊สด้วยเหรอคันนี้ รถแก๊ส ใช่ใช่น่าจะเป็นฮอนเกต Hino series 500ครับ สวัสดีครับพี่ก็ช่องในตาต่างให้ครับ มาดู Hino series 500ครับ น่าจะเป็นฮอนเกตเช่นเดิม เฮ้ย เลยจะ ไปครับทุกคน